ผมจะสั่งฉีด หกอันทีเดียวเลย แต่ผมก็เคยมีประสบการณ์นะ ผมฉีดองค์นารายณ์เป็นร้อยเลย จะเสร็จอยู่แล้ว ไฟดับ เสียเส้นมหาศาลเลย ผมถึงชอบฉีดอันเดียวอะ ทีละอันสองอันอะไรเงี้ยครับ อันนี้ล่อไปสิบห้าชั่วโมง แต่ก็คุ้มนะสิบห้าชั่วโมง แต่กลัวต้องเซฟอย่างดีอะ ฉีดทีละอันนะ <laughs> อันละชั่วโมง ตอนนี้ผมปรับให้อันละชั่วโมงแล้วเร็วสุด อันนี้สองชั่วโมงจะเสร็จละ สองชั่วโมงจะเสร็จละ ทีละอันสองอัน อ่ะเดี๋ยวผมฉีดทีละสองอันเนี่ย เนี่ย อันนี้สองชั่วโมงจะเสร็จแล้ว นะครับ อีกสักพักนึงก็เสร็จแล้ว ไปฉีดสองอันสามอันดีกว่า ไม่เยอะ ไม่ค่าเยอะ เส้นเราก็ไม่มี เส้นขูดเส้นมาใช้ให้ตายใหญ่ๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานครับ <laughs> เดี๋ยวอาจจะ ฉีดทีเดียวหกอันก็ได้ อาจฉีดสักสามอัน คำนวณเวลาดู แต่ผมก็ให้เร็วขึ้นมา อีกหน่อยนะครับเนี่ย สามอันก็กำลังดีใช่ไหม ดูกัน ดูกัน ให้อยู่ห่างๆกันเนี่ย อืม ห่างๆกันสวย ได้ไหม ห่างๆหน่อยๆสักสามอัน เดี๋ยวต้องเดี๋ยวได้กี่โมงโอเคครับ ผมคำนวณผมคิดกันนะ ก็ฉีดหลายอันก็ดีได้เสร็จเร็วๆ ผมจะออกไปวาดรูปแล้วเนี่ย แม่ซื้อยังลบมาให้ละ โอเค เออแจองนารายณ์ มือ ห้องมวย ผมตาผมไม่ไหว <laughs> นี่มองกันละเอียดไม่ค่อยเห็นเลย บางครั้งดึงรายละเอียดไปอีกนะมั้ง นะครับ โอเคครับ ก็เป็นพุทธองค์ แล้วก็มีองค์นารายณ์ด้านหน้า ครับ <laughs> ตาผมไม่ไหวอะไม่ได้เก็บละเอียดขนาดนั้น นี่ก็นั่งใช้กล้องจุลทรรศน์ใช้แว่นขยายเก็บงาน <laughs> โอเคเอาแค่รู้ครับงานนี้ โอเคครับ ได้หนึ่งอันครับ เดี๋ยวไปดูงานครับ อยู่ส่วนหางเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ
ไม่มีชั่วโมงไม่
<laughs> ไปแล้ว เดี๋ยวไปดูงานของผมคำนวณไฟล์กันครับ